ขอโอกาส วันนี้จะมาพูดถึง ถ้าเราจะเดินออกวัฏสงสาร วันนี้คำสอนพระพุทธองค์ก็ยังอยู่สมบูรณ์ที่พระพุทธองค์ได้ ประทานไว้ แม้พระพุทธองค์จะได้พระนิพพานไปนานแล้ว แต่คำสอนพระที่ท่านปฏิบัติ ได้ก็ยังมีมาไม่เคยขาดสายที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะคำตัดของพระพุทธองค์ก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้นตัดไว้อย่างไรเป็นอย่างนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้จะมาพูดถึงการเดินทางที่เราจะออกจากวัฏสงสาร ก็คือ ถ้าเราจะเดินทางออกจากวัฏสงสารอย่างเงี้ยเราก็ต้อง มีสำนักครูบาอาจารย์ที่ท่านได้มรรคได้ผล ท่านก็จะรู้วิธีแนวทางเดิน ในคำสอนพระพุทธองค์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อย่างเงี้ย ก็คือพระพุทธองค์ก็คือได้ตัดไว้ก็คือเหตุที่เกิดทุกข์ แล้วก็หนทางดับทุกข์แล้วก็ความดับทุกข์เท่านั้น แต่ทีนี้ว่าการที่พระองค์ได้แจกแจง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็คือ แจกแจงตามอัธยาศัยของ สาวกทั้งหลายที่มีอัธยาศัยแตกต่างกันไป แต่อย่างไรก็แล้วแต่ในคำสอนของพระพุทธองค์ก็คือ ที่ได้ประทานไว้ถ้าเราจะเดินเอาทางมรรคทางผลอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เราจะสะสมสร้างบารมีเพื่อที่จะ ไปในภพชาติต่อไปอาจจะไปเป็นพระปัจเจพุทธเจ้าหรือเป็นเป็นสาวกเลิศด้านใดด้านหนึ่งหรือจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการอย่างนี้ก็ตาม มันก็จะต้องเดินอยู่ในคำสอนของพระพุทธองค์นี่แหละมันก็คือให้ละชั่วทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตใจให้ผ่องใสให้ขาวรอด ความอดทนอดกลั้นนั้นจะเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แต่ทีนี้เรามาเดินที่จะออกจากวัฏฏะสงสารที่จะสร้างบุญบารมีเราเดินมันก็ต้องมี แนวทางทิศทางที่ชัดเจน หากเราเดินตะเปะตะปะอย่างเงี้ย มันก็มีทั้งดีทั้งชั่วทั้งดีทั้งชั่วมันก็ไม่ใช่ว่า จะสามารถสร้างสะสมบารมีไปได้ หลุดพ้นหรือว่าบารมีมันจะเต็มได้ง่ายๆถ้าเราสร้างสะสมบารมีแบบตะเปะตะปะอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามาเดินอยู่ในคำสอนพระพุทธองค์พระองค์ได้ประทานไว้ให้ก็คือในมรรคมีองค์แปด ก็คือมีศีลสมาธิปัญญา ในศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ยก็พระพุทธองค์ก็คือให้เรามารักษาศีลหมายถึงว่า ถ้าเรามาเดินอยู่ในตามคำสอนของพระพุทธองค์อย่างเงี้ยก็คือ ให้มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย หลีกเล้นปลีกวิเวกศึกษาธรรมะคำสอนพระพุทธองค์แล้วก็น้อมมาปฏิบัติก็คือ มาทำกรรมฐานก็คือสมถะและวิปัสสนาอย่างเงี้ย สลับหมุนเวียนควบคู่กันไป จะยืนอยู่ก็ได้จะเดินอยู่ก็ได้จะนั่งอยู่ก็ได้จะนอนอยู่ก็ได้ ให้เจริญสติให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในระหว่างวันทุกขณะอิริยาบถที่ยังตื่นอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราเดินตะเปะตะปะพอเราบวชมาหรือว่ามาได้ปฏิบัติสักพักหนึ่งอะไรหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าเราเป็นคนที่ศึกษาพระไตรปิฎกเก่งแตกฉาน แล้วเราเป็นคนที่วาจาพูดจาดีอย่างเงี้ยมันก็จะมีลาภสักการะเข้ามาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสรรเสริญเยินยออย่างเงี้ย ถ้าตราบใดถ้าเรายังมรรคผลมันยังไม่เกิดอย่างเงี้ย ถ้าเราเริ่มออกนอกเส้นทางอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าจะเดินถูกทางได้ง่าย เพราะว่าในสังคมเราณปัจจุบันทุกวันอย่างเงี้ยแต่ละที่แต่ละทางก็ สอนแตกต่างกันไปรู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้างอย่างเงี้ย มันก็ไปคนละทิศคนละทาง แล้วเราจะเดินอย่างเงี้ยเราก็เดินตะเปะตะปะก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปได้ง่ายๆเพราะเราไปเจอ สำนักที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านยังไม่ถึงมรรคถึงผลท่านก็เดินไปตะเปะตะปะท่านก็นับถือหลายสิ่งหลายอย่างก็ทำทุกอย่าง ก็ไปเอาใจญาติโยมบ้างเรื่องลาภสักการะบ้างสิ่งเหล่านี้มันก็ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ผิดศีลทั้งหมด การที่เราจะมีลาภสักการะได้แต่นั่นหมายถึงว่า ก็คือเราต้องได้มาโดยชอบธรรมแต่ถ้าความดีเรายังไม่พอสิ่งเหล่านี้คือเราหลีกเล้นได้อะเป็นดี หากถ้าความดียังเข้ามาไม่ถึงพอถ้าสิ่งเหล่านี้เราไปข้องเกี่ยวเข้าแล้วอย่างเงี้ยความดีเรามันก็จะมีแต่ถอยลงถอยลงเสื่อมลงเสื่อมลง เพราะว่าแต่ละที่อย่างเงี้ยบางที่บางท่านก็ ท่านก็บวชมาหลายพรรษาอะไรอย่างเงี้ยลาภสักการะก็เกิดผู้คนรู้จักก็มีมากอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งมันก็จะไปออกนอกเส้นทางก็คือใช้ชีวิตเหมือนโยม ก็คือลืมเรื่องศีลที่พระองค์ได้ประทานได้สั่งสอนไว้อะไรไว้ พระพุทธองค์ก็ได้สั่งสอนไว้ว่าลาภสักการะเนี่ยพวกเงินทองหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นภัยของนักพรหมจรรย์มันเป็น อสรพิษก็เปรียบเสมือนงูอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาทำร้ายความดีเราได้ง่ายอะไรได้ง่าย เพราะบางทีเราก็ ก็มีโอกาสได้ไปเจอหลายที่หลายทางอย่างเงี้ยก็คือ ก็จะเน้นในสิ่งที่แบบว่าเขาเรียกว่าวัตถุพอมันมีวัตถุอย่างเงี้ย บางท่านไม่มีวัตถุก็ ดิ้นรนหาวัตถุเพื่อที่จะแข่งขันให้มันเทียบเท่าเสมอถึงมีหน้ามีตาในสังคม เพราะว่ายุคสมัยนี้ก็คือถ้าไม่มีวัตถุอย่างเงี้ยแม้เราเรามีความดีมากมายสักเพียงไหนอย่างเงี้ย คนเขาก็จะมองข้ามเราอะไรเราต่างๆนานาอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องไม่หลงทางถ้าเราจะเดินตามคำสอนพระพุทธองค์จะสร้างบารมีให้ภพชาติมันสั้นลงหรือว่าถ้าใครที่แบบว่า ไม่ได้ปรารถนาที่จะแบบสร้างบารมีต่อแล้วอย่างเงี้ยก็เดินทางสายตรงได้เลย ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเราไปกับสิ่งเหล่านั้นมันจะเสียเวลาเราแล้วมันจะมาทำร้ายความดีเราถ้าเรายังไม่ได้เป็นเนื้อนาบุญยังความดียังไม่ถึงที่สุดอย่างเงี้ย แม้เราเป็นเนื้อนาบุญแล้วเราก็จะต้องอยู่ในกรอบในพระธรรมวินัยพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าถ้าเราไปออกนอกเส้นทางไปเห็น สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามีอะไรมากแล้วเราไปออกนอกพระธรรมวินัยอย่างเงี้ย รุ่นหลังๆก็จะออกนอกพระธรรมวินัยไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะทำร้ายความดีของพระพุทธองค์ไปเรื่อยๆคนอื่นเขาก็จะมาว่าพระพุทธองค์ได้อะไรได้อย่างนี้ ก็ให้เราคำนึงอยู่เสมอเสมอ เมื่อเราเข้ามาปฏิบัติเรามาเป็นพระภิกษุหรือว่าโกนผมอะไรแล้วก็อย่างนี้ก็ให้เราศึกษาคำสอนพระพุทธองค์ก็ทำ ทำความดีให้มันถึงพร้อมละความชั่วอย่างเงี้ย หากเราจะออกจากทางวัฏสงสารเลยอย่างเงี้ยเราก็เดินตรงไม่ต้องมีพิธีดีกรรมอะไรมากมายหาครูบาอาจารย์สำนักที่ท่านถึงมรรคถึงผลอย่างเงี้ย สำหรับที่ท่านถึงท่านก็สอนไม่ยากไม่ยากหมายถึงว่าไม่ยากตามอัธยาศัยของท่านนะนะถ้ามันไม่ตรงจริตเรามันก็จะยาก แต่ถ้าสำหรับพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านสอนตามอัธยาศัยก็คือให้กรรมฐานถูกกองแล้วก็สอนถูกจริตนิสัยพระพุทธองค์เปรียบเสมือนหมอใหญ่ให้ยาถูกโรค มันก็หายได้ไม่ยากแต่ทีนี้ว่าวันนี้พระพุทธองค์ได้พระนิพพานไปแล้วถ้าเราเดินตามคำสอนพระพุทธองค์อย่างซื่อๆอย่างเงี้ย พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน เมื่อความดีเราเข้าถึงอย่างเงี้ยเราจะเจอแจ่มแจ้งด้วยใจของเราด้วยมิติที่มันซ้อนๆกันอยู่อย่างเงี้ยมาเราจะรู้เราจะเห็นแจ่มแจ้งด้วยตัวของเราเอง พระพุทธองค์ให้เรามารักษาศีลเราก็ตั้งใจรักษาศีลศีลก็แม้มันจะมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเป็นคนมักน้อยสันโดษอยู่ตามทำตามระเบียบวัดไม่ให้มันขาดอย่างเงี้ยศีลแม้มันจะเยอะสักเท่าไหร่มันก็จะบริสุทธิ์อยู่ตลอดใหม่ๆมันก็จะรักษายากแต่พอเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะรักษาง่าย แม้มันจะมากสักเท่าไหร่มันก็เหมือนเรารักษาศีลแค่ข้อเดียว ถ้าเรายังไม่ต้องไปพูดไปคุยเราก็ยังไม่ต้องรู้มันก็ได้ว่ามันชื่ออะไรเพียงแต่เราทำตามระเบียบวัดที่ครูบาอาจารย์ท่านมีระเบียบวัดให้ทำเราก็ทำอย่าให้มันขาด มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายแล้วเราก็ไปหลีกเล้นปลีกวิเวกเมื่อเรามีศีลแล้วอย่างเงี้ย เราก็มาเจริญสติอยู่ในระหว่างวันก็คือจะยืนอยู่ก็ได้จะเดินอยู่ก็ได้จะนั่งอยู่ก็ได้จะนอนอยู่ก็ได้ช่วงที่ตื่นอยู่อย่างเงี้ย ก็คือให้เราทำอะไรให้มันมีความรู้สึกตัวขยับเขยื้อนอะไรให้มันมีความรู้สึกตัวเจริญสติอยู่ในระหว่างวันอย่างเงี้ย จากสติที่มันหลับไหลมันก็จะกลายเป็นสติผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แล้วเราก็มาทำอิริยาบถใหญ่สลับกันก็คืออิริยาบถนั่งก็คือหมายถึงว่า พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าก็คือ เมื่อลมหายใจเราเข้ายาวก็ให้เราตามดูรู้ลมหายใจเข้ายาว เมื่อลมหายใจออกสั้นก็ให้ตามดูรู้ลมหายใจออกสั้น ทำสลับหมุนเวียนกันไปอยู่อย่างเงี้ยที่เราต้องมาตามดูรู้ลมหายใจเพราะว่าปกติสติเรามันไปกับอดีตกับอนาคตมันเป็นสติที่หลับไหลดวงจิตที่หลับไหล เมื่อมันมาถูกทำอยู่อย่างเงี้ยจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายๆปีอย่างเงี้ย มันจะเป็นสติผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเกิดขึ้น แล้วสมาธิมันก็จะมาคู่กันเพราะที่พระองค์ได้ตรัสว่าก็คือมันมีสัมมาสติและสัมมาสมาธิมันก็จะมา เมื่อมันมีศีลมีสติมีสมาธิอย่างเงี้ยพวกนิวรณ์ที่มันมาห่อหุ้มจิตใจเราที่ไม่ให้เหตุ รักโลภโกรธหลงโกรธหลงอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆจืดจางไปมันก็จะค่อยๆเห็นความจริงขึ้นว่า สรรพสิ่งทั้งหลายมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดามันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นอนัตตา ครั้งที่พระพุทธองค์ได้สอนไอ้ท่านชฎิลสามพี่น้องอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ก็ได้หยิบหยิบเรื่องพวกตาขึ้นมาพูดว่า ตานั้นมันเป็นของร้อน หูนั้นมันเป็นของร้อน ใจนั้นมันจมูกนั้นมันเป็นของร้อน ลิ้นนั้นมันเป็นของร้อนใจนั้นมันเป็นของร้อน ธรรมอารมณ์นั้นมันเป็นของร้อน มันร้อนตรงที่ว่ามันไปกระทบเห็น แล้วมันไปปรุงแต่งว่าเป็นอันนั้นเป็นอันนี้มันไหลไปกับอารมณ์สิ่งเหล่านั้นน่ะ พระพุทธองค์ว่ามันเป็นของร้อนมันทำให้ใจเรามันรุ่มร้อนให้อะไรอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็ให้เรามาพิจารณาเห็นความจริงว่าตาก็ไม่เที่ยง หูก็ไม่เที่ยงจมูกก็ไม่เที่ยง ลิ้นก็ไม่เที่ยงรสก็ไม่เที่ยง สัมผัสทางกายก็ไม่เที่ยงสัมผัสทางใจก็ไม่เที่ยง มันเป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาให้เรามาเห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย เมื่อมันมีศีลสติสมาธิปัญญาแล้วอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆเห็นความเป็นจริงมันก็จะค่อยๆถูกถอดถอนพวกอุปทานขันธ์ห้าพวกอวิชชานี้ออกไป มันจะค่อยๆเห็นตามความเป็นจริงขึ้นเป็นจริงขึ้นเมื่อมันมีศีลสมาธิปัญญาพร้อมอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆวางค่อยๆเบาค่อยๆวางค่อยๆเบาตามสติกำลังสมาธิปัญญาที่เราทำเหตุถูกอย่างเงี้ย แม้มันไม่วางอย่างเงี้ยพวกกิเลสเนี่ยมันก็จะเบาบางสบายอินทรีย์เรามันก็จะแก่ขึ้นไปมากที่สุดที่สุดภพชาติเรามันก็จะสั้นลงสั้นลง หากเมื่อเราทำถึงที่สุดอย่างเงี้ยญาณอย่างรู้มันก็จะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะเห็นแจ่มแจ้งตามความเป็นจริงว่า ก็คือตาก็สักแต่ว่าตาหูก็สักแต่ว่าหู จมูกก็สักแต่ว่าจมูก ลิ้นก็สักแต่ว่าลิ้น กายก็สักแต่ว่ากายสัมผัสทางใจก็สักแต่ว่าสัมผัสทางใจพิจารณาคู่กันไปอายตนะภายนอกและอายตนะภายในอย่างเงี้ยก็คือตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นอนัตตามันเป็นเพียงแต่ธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเหล่าเขามันเห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยมันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอุปทาน ก็วันนี้คำสอนพระพุทธองค์ยังอยู่สมบูรณ์ให้เราเดินตามคำสอนอย่างซื่อๆทำอย่าให้มันขาดอย่าให้มันขาดตกบกพร่องเพราะว่ากิเลสตัณหาเนี่ยมันชักจูงเรามายาวนานเหลือเกิน วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ